บอกลุงปรับ
โอเคบอ
บ้านให้เรียบร้อย บ้านลุงทำไม่ได้นะครับ เดี๋ยวมีคนว่ามีเงินทำเยอะนะครับผมก็ทำข้างๆอาคารไว้อย่างนั้นนะครับเขาจะได้บอกว่าเงินหมดครับผม มีคนบอกว่าโอ้ยเงินเยอะทำนั่นทำนี่อะไรประมาณนี้นะครับ
สวัสดีเอฟ ซีทั้ง
ก็เลยไม่อยากไปทำนะครับผม
ห้าร้อยสามสิบแปดท่านนะคะ
ทำรายการขุดหลุมฝังชิดมาสั่นว่าเอาบัตรว่า
อนุญาตนะคะ
ที่ว่าพรพิมลหาหมวก ใส่เด้อมาสั่นว่า
สวัสดีค่ะ
พร
อันนี้ก็เป็น
เอฟซี tukta saowsuphan channel นะคะ
พ่อดาตื่นแล้ว
วันนี้ก็มาดู
สวัสดีจ้าพี่สวัสดีครับผมข่าวชิดไม่เห็นโฆษณา
อ๋อค่ะ วันนี้เรามาดูช่าง
ลุง
เบิ่งไหมครับผม
นะคะช่าง สายบุญ
เข้าใจไปว่า
ลุงพลกำลัง
นะคะได้ทำการ
บางเขาไปเฮ็ด บ้าน
ผสมปูนนะคะ
ผสมปูน
เฮ็ดแล้วก็จะมีคนบอกว่ามีเงินเฮ็ดอะไรดีครับ
ผสมปูนเพื่อที่จะทำ
ทำห้องน้ำนะคะ
บ่เฮ็ดก็เลย
ท่อ
ขอบใจ
ท่อหรือบ่อ
จ้าขอบปลอง
นะคะ
ครับผม
ทำห้องน้ำ
โอ้ยพี่ชาญอุบัติเหตุแต่
ลุงขยันมากๆไม่มีเวลาหยุดเลยค่ะ อยู่บ้านทำนู่นทำนี่ทุกวันเลย
ทางทางลูกชิ้นครับผมฟองไข่ครับแม่ฟองไข่นะครับผมคนเดียวคุมยี่สิบช่องนะครับผม โอ้ยข่อยคุ้มบ่เนี่ย ดี อาร์ ช่องอะไร
นี่นี้นะคะ
เอาบอกได้ดี
ค่ะ
อาร์ ช่องอะไร
อุ้ย
ก็ช่อง ดี อาร์ นี่แหละ ช่อง ดี อาร์ Channel นี่แหละครับผม
ก็ลุงพลก็
ภาษาไทยครับผม
ลีอาไม่ใช่ลีลุงหรือลีป้า
เป็นการผสมปูนนะคะ
ภาษาไทย
ไม่ใช่ลีโอนะ
ชิดอย่าอ่าอย่า
ไอ้เช็ด
อย่าฟังชิดนะครับผม
ปูนนะคะตื่นเช้ามาก็ช่วย
มันไม่ใช่ลีโอนะเว้ย
อันอ่าถ้าลีโอนี่เข้ากันได้ครับ
แล้วก็พี่ของ
ถ้าลีอาไม่อยากจะช่วยเท่าไหร่นะครับผม
ก็ยังอยู่ ลุงพลก็ทำการผสมปูน
ลีโอคุยกันได้ยาวใช่ไหม
ไม่ใช่ลีโอคุยกันได้ยาวนะครับเพราะถ้าลีอาไม่ค่อยอยากจะคุยเท่าไหร่
เฮ้ยอย่ามีเรื่องกับคนโคราชนะเว้ย
กี้
สวัสดีค่ะ
ใช่นะคะเมื่อกี้
เพิ่งไป
คิดว่าคุณสายบุญนะคะลุงพลกับ
สวัสดีครับพี่เจนครับผม
คุณสายบุญนี่มองด้านหลังนี่เหมือนกันเลยนะคะ
แล้วเดียวนะ แล้วนะพี่ชิดขอบคุณมาก
แต่ คุณสายบุญอยู่ด้านนู้นค่ะสายบุญชาแนลนะคะ
เฮ้ยมึงอย่าพูดมากนะไอ้คุณอุดร
พี่ชิดกินข้าวยังยังนะครับผม
อืม
ดี อาร์ Channel นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผม อ่าสวัสดีค่ะแอดชิดลุงมาแล้วเหรอคะทำงานเลยนะคะ
เปลี่ยนชุดเป็นชุดลำแล้วนะคะ
ลุงกำลังผสมปูนวางรอง
เวลา แต่ว่า
รอง
ถ้าแต่ว่าไถไถ
ส้วม
โอ้ยประเทศมันจะแล้ว
ต่อห้องน้ำให้กับพี่
ถ้าฟังเสียงหอบไปโลด ตอนนี้
สาวดานะคะ
ทุ่งหญ้าเขียวขจีมีแต่คนอยากจะมาเพราะมันอุดมสมบูรณ์ครับแต่ก็อยากมาอยู่ครับผมให้แล้วจ้าครับผม ชอบจังเลยเสียงหัวเราะซื้อได้ไหมครับแอดชิดไม่ได้นะครับ
เนี่ยค่ะก็ขอให้เอฟซีเข้ามาดูช่องเฟื่องบุญชูชาแนลเยอะๆนะคะ จะได้หนึ่งพัน sub โดยเร็วค่ะ
สวัสดีค่ะแอดชิดสวัสดีนะครับ
อยากรำนะคะ อยากรำค่ะ
ซีรีส์ซีรีส์ใช่ป่ะซีรีส์นะ เอากรุณาเปลี่ยนชื่อเป็นภาษาไทยด้วยนะครับไม่งั้นชิดอ่านไม่ถูก ทำบ้าน
ยูทูบเบอร์มาอยู่ตรงนี้นี่มาดูลุงพลทำงานก็เยอะนะคะ
ทำบ้านใครลูกชิดอันนี้เป็นบ้านพี่ดานะครับพี่สาวดา
หลายช่องอยู่นะคะ เจ็ดช่องแปดช่อง
ครับผม ทำอะไรกันครับพี่เพิ่งเข้ามาทำห้องน้ำนะครับพี่เจนนะครับผมไม่เห็นเม้นเราเห็นแล้วจ้าผมขาชิดผม อ่าอ่าชิดหายใจครับ ผมแม่นครับผม
สวัสดีครับ
ชิดผม
โอ้เป็นหวัดนะครับ
ผมดินอีกบ่สามสามรอบแล้วผมครับผม
โอ้ย
โอ้ยเจ้าทอผมแล้วที่ผสมดินยังไง
เอายังครับ เล็ก
เพิ่นจากไรครับผมเพิ่น
เอาเล็กอีกบ่
เพิ่นได้ยินเสียงผมเพิ่นจากไร
เอาเล็กก็ป้อนมาไปเจาะหูจังหน่อยนะ
แม่ เล็กตะคอน
เล็กสามหมุนนะครับ
สกัดก็ได้สกัดนี่ละ
สกัด
เอาสกัดกับค้อนไอ้สกัดอยู่ใน เออนี่ละเล็กนี่ละ
เอาเล็กนี่ก็ได้มั้ย
ลง
ช่างหายาก
ลงลง ลงมาพี่ก็ได้พี่พี่พี่
หายากหาหามาติดกระจกก็ยังไม่มีเลยนะคะ
เอฟซีลงมาทางพี่ก็ได้จ้ะ ป่าแล้วพี่ไม่เอาปูนใส่
เมื่อวานก็หาช่างติดกระจกทั้งวันเลย
อ๋อ ไม่ ใหญ่
ก็ยังมีเอฟซีนะคะเข้า
สวัสดีค่ะคุณเกตนะคะ
มามากมายนะคะเข้ามาดู
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ข่อยพ่อเอง ข่อยพ่อเอง
สวัสดีค่ะคุณละออสวัสดีนะคะ
มือใครมือมันเออมือไผมือมัน
สวัสดีนะคะ ขอให้ยอดวิวปังๆอย่าแพ้
โอ้นี่ดูเรา
ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
ได้ละ โอ้ย
คุณหมอหอมสวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ แม่ ห้องน้ำค่ะห้องน้ำ
ภาพชัดเจนไหมครับดูให้หน่อยนะครับผม คุณสิริมาศสวัสดีครับ คุณแม็กไรเดอร์โอ้มาแล้วนะคุณแม็กไรเดอร์
นะคะก็
นายอยู่ไม่นานรู้
ท่ออยู่นะคะ เพื่อให้มัน
เออทีมงานมาดิพีท
เพื่อไม่ให้มันเกิดแก๊สนั่นเอง
เขียนมานะครับผมก็
บ่อผุด
ยังไงก็ช่วยๆทั้งมาดิพีทด้วยนะครับบางหอมก็ขายเด้อแม่บ้านบางหอมก็ขาย
ตามไปเถอะ
คุณนาริสาเดินมาจาก
บ้านยาย ตั้งอยู่ตรงไหนคะโอ้
ช่อง ชิน
คงไม่ได้ตั้งหรอกค่ะ
ช่องชิมชิน
ก็มา
ช่องใครเนาะช่องชินผมไม่รู้จัก <laughs> คุณน้ำหนึ่งสวัสดีครับ
มานอนเป็นเพื่อนคุณดานะคะตอนนี้ก็มานอน ไม่ได้ไม่ได้ทำแล้วนะคะเพราะ
ยิงมาแล้วบอก
คุณ
ว่า
ยิงมาแล้วบอก
คุณมัญญา
เออที่ตรงที่เช่าไว้แล้วก็
มีสีม่วงอะไร
หอมใหญ่
คือ
เดี๋ยวซ้ายมันนะ
กดไลค์ให้แล้วฮะ
ภรรยาผู้ใหญ่บ้าน
ขอ ขอซ้ายมีอีก
เอามา
นะคะเพราะว่า
โอ้เออเอามาหลอด
คุณมิก
เขา
สวัสดี
มาหลอดมา
อยากให้ชาวบ้านขายของค่ะเราก็เนาะ
ครับ
ซ้ายมี
ก็ให้ชาวบ้านอยู่ได้นะคะยายก็เสียสละนะคะ
ไปดูลำครับพี่หอมเดี๋ยวเดี๋ยวไปนะครับผมเดี๋ยวให้ดูลุง
ดีค่ะ
ก่อนจะไปดูลำให้มาดูลุงก่อน
เอาซ้ายมาอีกหน่อยนะสองแข็งเด้อ
เพราะว่าเขายังไม่ลำ
กดไลค์ให้แล้วนะคะขอบคุณมาก
ยูทูบเบอร์
แต่ตอนนี้ก็มีลำแต้ๆกันอยู่
ค่ะขอบคุณด้วยค่ะสวัสดีค่ะยาย
โอ้ยใหญ่ปวดครับผม
ค่ะ
ทุบแตกเท่าไหร่ครับรุ่นไหนครับ
สวัสดีค่ะคุณไทยซุปสวัสดีค่ะยายแคน วันนี้ ฮาวายเป็นยังไงบ้างคะอากาศหนาวไหมเอ่ยคุณไทยซุป
มันเป็นส่วมซึมส่วมซึมส่วมเสา
ใช่ใช่ เพราะว่าเขาจะทำสามสาม
บอสน้อยพ่นบ่เจาะปลาเก่าบ่
ได้แล้ว
สามสาม
อ๋อ
ซ้าย
สามหลุมติดกันติดกัน
ตามซ้าย
บ้านสามหลุมนะคะ
ตาย
ใช่ไหม
โอ้ค่ะ แล้วตรงที่ยาขาย
ลุงผสมปูนจะทำ
ชาวบ้านหรือเปล่า
ห้องน้ำนะครับบริเวณนี้ก็จะ
ยาได้ ยาก็
ใกล้และสะดวกกว่า
ขายให้เอฟ
สวัสดีช่องเฟื่องบุญชูชาแนลนะคะน้องตูมตามก็ได้ขนทราย
ซีนะคะขายให้เอฟ ซีแล้วก็เอฟ ซีก็ให้
พี่อ๋อสอนสอง
ให้ลุง
ให้
ตำรวจจับด้วยครับ
นะคะ
คุณยายโจ้ไปดูแลแทน
ก็มีน้องยูทูบเบอร์อยู่
สอนสอง
นะคะให้ยายโจ้ดูแลแทนเพราะว่า
ห้าคนนะคะก็ ขนทรายให้ลุงค่ะ
เจ้าของอยู่ต่างประเทศนะคะ
ขอยืมขอยืมก้อนหนึ่ง เท่าไหร่ได้ปะครับ
ค่ะ
คุณดอนคุณบ้านเดียวนะมึงนะ
นั่นนั่นคนบ้านเดียวกัน
ดาก็ชวนยายมาอยู่เป็นเพื่อนค่ะ ไม่หนาวแต่แค่ โอ้อากาศกำลังดีนะคะ
บรรลุน่ะแต่งตัวมาจะแต่งตัวมาแบบนี้
ก็เลยมานอนเป็นเพื่อนคุณยาย
สวัสดีคุณจันทร์คุณดันดินด้วยครับ
เดี๋ยวพ่อเฮ็ดเบียก
ครับผม
ถ้าแต่งตัวดีๆมาจากไหนไป
ก็หลังบ้านธิดาเนาะ
มาแต่งตัวมาเตรียมพร้อมเฮ็ดเบียกเนี่ยโอ้ยมันพลาดนั่งอยู่เลย
หลังบ้านธิดา
ที่จะเฮ็ดใจเนี่ยลุง
ดา
ใช่ชุดกีฬา ควรเป็นเรื่อง
ก็ มาทานกินข้าวกับป้าที่เลยนะคะ
เอา อะไร ออกกำลังกายแต่ออกกำลังกายกินแย่
ข้าวมาคนฝ่ายสวัสดีคนภาษา
ต้องเป็นเบรก
จีน คุณสุรินาถสวัสดีนะครับเดี๋ยวผมไปดูลำก่อนเด้อแบบนี้เนาะ
นี่ก็ยังไม่มีใคร น้อยไหมคะร้านใกล้ๆ
คือว่า ช่อง คุณลุงทำงานไปเยอะแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนบรรยากาศนิดนึงนะครับเนาะ
นะคะ
ไปทดสอบว่าเน็ตจะหลุดไหม
ก้มดูอะไร
ยืนตากแดดแล้วมันก็ร้อนเด้เนาะ
ใช่ใช่ค่ะ ก็นะคะยายโจ้เมื่อคืนแกก็นอนเฝ้าอยู่นะคะ
เอาเอาบบอกนะผมหยอกกันนี้เนาะครับ ป้ากดให้คิดแล้วมีน้ำใจช่วยกันจ้าค่ะตรงไปปักชิดประสัตว์ ตอกเอาปูนที่ปิดรูออกจ้าใช่ครับถูกต้องครับให้เป็นส้วมมันซึมนะครับผมเชื่อมส้วมมันเข้า
หมุนอีกแล้วใช่ค่ะคุณสมคิดหมุนมากนะคะเดี๋ยวจะไปเดิน
เจ้าคิดไม่ต้องพูดมากทำงานอย่างเดียว พวกเจ้าคุยกันอยู่มอมแม่แม่นะครับอย่าอย่าทะเลาะกันเด้อ
เลาะแถว หน้าบ้านลุงก่อนนะคะเครื่องก็ร้อนด้วยนะคะ
เอฟ ซี ค่อยเงียบไปแล้วเดี๋ยวค่อยคุยกับ เอฟ ซี ไปเด้อ
หายไปร้อย
อ่าสวัสดีครับนะครับ ผมมาแล้วนะครับ เมื่อกี้ก็ไปเอาอุปกรณ์ เอาไปหยิบอุปกรณ์ให้กับลุงพลมานะครับ
เอฟซีก็หลั่งไหลมาหา
นี่กล้องผู้ใด
เออหลายอย่าง
ลุงพลมาให้กำลังใจลุงพลเรื่อยๆนะคะ
ครับ
กล้องผู้ใดนี่
ก็มาพูดคุยกับ เอฟ ซี ก่อนนะครับ เดี๋ยวคนจะหายหมดเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับตุ้มตามขอให้รักและหวังดีต่อลุงและสายยูทูบเบอร์ทุกคนจงทำงานร่วมกัน
ช่องผู้ใดจะ
อย่างมีสามัคคีต่อกันตลอดไปนะครับ ครับผม
อันนี้ช่องผู้ใดนี่ครับ
อ่าคุณพรวิมลนะครับ คนอีสานม่วนกระม่วนนะครับ ก็มีน้ำใจช่วยเหลือกันนะครับนี่แหละครับเป็นเสน่ห์หนึ่งอย่างของชาวอีสานบ้านเฮานะครับ
ช่องที่มีแต่คนดีๆ
มามา
จะมา
ยานให้มานี่
ใจอยู่จ้า
ไปทำงานลำแล้วเหรอวะ ไปไปลำไป ไปไป ลำ
ครับผมสาวดาหรือเปล่า
คนเฮียเบิดแต่ว่าเจ็ดร้อยแปดร้อย
เออเดี๋ยวอ่ะ
ช่องสาวดา
อ่ะ
ช่องเจ้าของบ้านนะครับ งั้นเราลงไลฟ์เลยนะ
ค่ะคุณกรณ์นะคะสวัสดีค่ะ
สาวปานไม่ใช่ไม่ใช่
อ่าสวัสดีครับ สวัสดีนะครับช่องชาญชัยกินให้อ้วนรวยนะครับ
สาวปานย้ายไปแล้ว
แล้วก็ช่องตุ้มตามสตูดิโอนะครับ ตอนนี้ผมรับหน้าที่เป็นพิธีกรสองช่องเลยเด้อนะครับ สวัสดีครับคุณปฏิการคุณปฏิภาณนะครับ มีวาสนาผมจะไปหานะครับอื้อหือ สวดยอดนะฮะ อ่า สวัสดีครับคุณนิกครับ ผมก็กดไลค์ให้เลยนะครับ
อุณหภูมิสูง
นะวันนี้ก็
ช่องใครครับเนี่ย อุณหภูมิสูง
พี่อ๋อดี ไอ วาย นะครับ ก็ทำการเอาท่อที่มันแตกแล้วนะครับ
สายบุญชาแนล สูงนะครับเด็กลงนะครับตอนตอนนี้อากาศนะครับ
ท่อที่มันอ่ะใกล้จะพังแล้ว
มันร้อนนะครับ
เอามา เอามา ดี ไอ วาย นะครับ ก็คือเอามาประติดประต่อกัน
ครับเดี๋ยวลงให้สายบุญเลยนะครับ
โดยเอาชิ้นส่วนเล็กๆน้อยๆมาต่อกันเพราะว่าท่อท่อมันแตกไปครึ่งนึงอะครับ
สวัสดีค่ะแอดที่สวัสดีครับผม
ปกติเนี่ยท่อมันจะเป็นวงกลมใช่ไหมฮะแต่ว่าครึ่งนึงอ่ะมันแตกไป
เข้ามาเรื่อยๆนะคะนี่ก็ยัง กับลุงพล
แล้วพี่อ๋อก็ ดี ไอ วาย
มีเอฟซีมานะคะแอบถ่ายลุงค่ะ
นะฮะก็เลยเอาชิ้นส่วนที่มันแตกไปน่ะ เอามาประกบกันนะครับ โดยใช้ปูนผสมนะครับ ตรงนี้นะครับที่ลุงพล
อยู่ค่ะ
คลุกเคล้าคลุกเคล้าผสมนะครับ
ก็อยากให้ลุงพลมีน้ำใจช่วยเหลือ
และเอามาต่อกันให้เป็นวงกลม ไม่รู้ว่าจะใช้ได้ไหมผมว่าได้แหละเพราะว่าพี่อ๋อเก่งเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับ
ฝาก
ดี ไอ วายนะครับ
ช่องบี อาร์ Channel
นะ
เอฟ ซี เยอะค่ะเนี่ย เอฟ ซี เยอะ
สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ เข้ามาแล้วทักทายกันได้นะครับ สวัสดีนะครับพี่อิทซิตี้อยู่นี่นี่เองนะจันทบุรีกดให้แล้วนะนะครับ พี่ผีเสื้อดีค่ะครับ สวัสดีนะครับ พี่ผีเสื้อครับผมนะฮะ อ่าอ่าคุณเล็กสวัสดีครับนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องชาญชัยกินอ้วนรวยนะครับ และก็ช่องตูมตามสตูดิโอนะครับ อย่าไปไหนนะครับ อยู่ด้วยกันก่อนนะครับ ผมไม่ได้ไล่คนนะ
ก็ลุงพลก็ต้องเดินไปถ่ายรูปอันนี้ก็เอฟซีนะคะ
นะฮะ ผมไม่อยากให้ช่องมันเปื้อนนะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าคนจะดูเอานะครับเนาะก็มีพิธีกรพูดด้วย
ก็จะว่า
นะครับ อ่า เจ้าจะเศร้าหายนี่โอ้ยเจ้าเนี่ยที่ทุกคนสองคนเอานิ้วก็ได้เสียใจใช่ไหม
ต้องเอาลงอยู่
ดีค่ะ ครับ โดยมีคนช่วยนะครับ
ถ่ายไหมถ่ายลุงไหม
ดับใส่ นะครับดับใส่ ว่าจะไปเอาอยู่
มาลูก มากระตัง นี่มา บังหนูมาลูกมา บรรยากาศ กดกดนี่ แล้วก่อนจะนี่
มือกล้อง ตากล้อง
ได้เรื่องบอดีนี่นะ ได้
ได้
ได้อยู่
ผมไม่รู้ว่าเขากดตอนไหนนะ
ได้อยู่บ้าง
วันนี้ เอฟ ซี ก็ได้ขอถ่ายรูปกับลุงพลนะคะก็เข้ามาให้กำลังใจลุงด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ดับใส่เลยนะครับ เราจะเอาตัวช่องก่อน
ค่ะแวบมาค่ะขอบคุณมากนะครับที่เข้ามากดไลค์นะครับ
ร้อนนะคะแดดร้อน
<chuckles> หนีแดด
มาก คุณดาก็อยู่ตรงนี้นะคะคุณดา
หนีแดดหนีแดด
คุณดาก็
ขึ้นไลฟ์สดพร้อมกันนะครับเนาะ
หนีแดด
ซื้อน้ำซื้ออะไรมาให้
อ่า
มาอยู่
ช่องนี้ชัด
นะคะ
ที่เดิม
มากค่ะเพราะว่าเป็นเลนส์วายใช่เลยครับ
สวัสดีทั้งสิบเจ็ดท่านนะคะ
ช่องพี่ชาญชัยกินที่อ้วนรวยนี่คือแก
สนุก จะ
กล้องกล้องแกเนี่ยเป็นเลนส์วายนะครับเวลาถ่ายทอดสดอะไรออกมาเนี่ยช่องจะกว้างมุมจะกว้างและได้อรรถรสกว่าคนอื่นนะครับ
จะมีหลายเสียงหน่อยนะคะ
เนาะเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆเลยครับผมก็อยากได้เครื่องแบบนี้ไปไลฟ์สดให้กับ เอฟ ซี ทางบ้านได้ดูจริงๆแต่ว่าเงินไม่ถึงครับผมนะครับได้เก็บเล็กผสมน้อยนะครับเก็บได้เดือนละพันนะครับปีหนึ่งกว่าผมจะได้เครื่องอย่างนี้นะครับ นะฮะสวัสดีนะครับค่อยบ่ได้ไปใส่เด้อค่อยยังอยู่นี่เด้อนะครับนะครับคุณอินนะครับขอบคุณมากเลยน่ารักมากๆเลยเด้อนะครับ
วันนี้นะคะก็ไม่มีสิบเอ็ดท่านนะคะสวัสดีค่ะ ม่วนดี
ทำตัวน่ารักอย่างนี้สิ
สาวดาต่อน้ำใช้ค่ะ
ผม รักคนแบบนี้จริงๆนะครับ
ครับก็ยังไม่มีโครงการนะคะ
ผมอยากได้คนแบบนี้มาอยู่ช่องของผมจริงๆเลย
ก็
อ้าวกินทานทานข้าวเช้ากันหรือยังครับ
ห้องน้ำก็จะไม่ใช่ชักโครกนะคะจะเป็นแบบชักโครกแล้วก็ลาดเอา
เอฟซีครับเก้าโมงจะเอ่อ สิบโมงแล้วนะครับทานข้าวเช้าเด้อระวังเป็นโรคกระเพาะนะจ๊ะ
ถ้ายังไม่มีน้ำมาเราก็จะต่อจากบ้านลุงนะคะซื้อโอ่ง
เป็นจะเป็นเป็นเป็นกระเพาะอะไรก็เป็นได้นะครับแต่อย่าเป็นกระเพาะรักเธอนะครับ
ซื้อโอ่งหรือกระแป๋งใหญ่ๆนะคะ
เนาะ
แล้วก็
นกแปลกอีกแล้วนะครับอ้าวพี่เล็กมานี่แล
ทำห้องน้ำเสร็จ ก็จะทำแบบนกชานค่ะนกชาน
้วพี่เล็กแวะมากดไลค์ให้แล้วนะครับพี่ชานชัยเดี๋ยวนี้กลับไปหา
นะคะทำแบบนกชาน
น้องตุ้มตามนะครับ
ทำแบบนกชานแล้วก็
ถามสุดซอยแล้วร้านค้า
ก็หาโอ่งมาแล้วก็
อ๋อ ซอยสุดซอยเลย
กลางคืนเราก็จะดึงน้ำมาใส่ไว้นะคะ
อ๋อฮะ
ใส่โอ่งไว้ค่ะ
ผมอ่านผิดแล้ว
ต้องทำตรงนี้ก่อน
อ่าผมมาอ่านช่องผมบ้างนะครับ
ที่ ที่จะเช่าที่ของใครอ๋ออันนี้เป็นชื่อเรา
สบายดีสวัสดีนะครับเอฟซีจากสปปลาวสวัสดีครับสบายดีครับเป็นยังไงเนาะ
ที่คุณดาแกจะซื้อที่
อันอยู่ประเทศลาวนั่น
ซื้อที่มาจากคุณทิมนะคะ เพราะว่าค่าโถมรถนะคะ
อากาศร้อนบ่ครับตอนนี้นะครับ
ค่าโถมรถ
เป็นยังไงเนาะเศรษฐกิจบ้านเมือง
โถมรถเอเอค่าถมดินไม่ใช่โถมรถนะคะยาย
เป็นยังไงเนาะ มากินข้าวต้มไข่เค็มน้องตุ้มตามครับ
ถมดินคุณจะถมดินไปแล้วก็จ่ายค่าถมให้เขาเจ้าของที่บอกว่า
ป้าติโทข้าวต้มไข่เค็มคือเป็นตาแซ่บแต่ข่อยก็มักคือกันเด้ ป้าเจ้ากินอยู่ไส
ไม่ต้องเช่าให้อยู่ฟรีค่ะให้อยู่ฟรี
ถ้าอยู่ใกล้ๆเนี่ยข่อยไปหาเจ้าเลยได้เนี่ย
กักตัวอยู่ค่ะพี่ดาค่ะครบงวดสิบสี่วัน
นะครับสวัสดีนะครับคุณสุกัญญา สวัสดีครับสวัสดีเด้อ
มาจาก
แวะมากดไลค์ให้แล้วครับผม
อ่าโฆษณานะครับมันมี
อันผมตกหลุม อันผมก็เป็นอ่า ภูมิแพ้ไหม
ดัดแลนด์เหรอคะมาจากดัดแลนด์ใช่ไหมคะดัด
ช่วงนี้เป็นภูมิแพ้นะครับ
เนาะ
แพ้ฝุ่นนะเป็นเป็นหวัด
ดัดหรือดัดเลนดัดเลน
ฝุ่นมันเยอะครับอยู่ที่นี่ต้องใส่แมสปิดปากตลอด
ว่าจะไปเที่ยวกกอกคงอยากเจอยายแคทนะจ้ามาเลยค่ะมาเลยค่ะไม่มีปัญหานะคะ
เมื่อกี้ผมก็จามมาเชยเชยสองสามครั้งเลยครับ
ตอนนี้ก็
อ้าว
กกอกก็สบายแล้วนะคะ
เอฟซี
นั่งเครื่องบินมาลงที่ไหนเอ่ยลงลงที่สกลนคร
อย่าไปไหนสิอยู่ด้วยกัน
จะมีแท็กซี่นะคะ มีแท็กซี่ต่อมาห้าร้อยบาทจะถึงกกอกเลยค่ะ พอนะคะก็ สวัสดีค่ะปู่ซอ
น้ำครับน้ำ
ปู่ซอกดไลค์ให้แล้วนะคะค่ะค่ะค่ะ
เพราะว่ามันจะไม่เย็นนะครับผม
ขอบคุณมากค่ะนะคะ ขอบคุณมากค่ะปู่ซอนะคะ วันนี้เราก็มาตามดูลุงนะลุงก็มาทำห้องน้ำให้สาวดานะคะ นะคะก็นะคะสวัสดีค่ะ ก็จากสนามบิน
นึกว่าคนรู้จัก
นั่นนั่นเอาไหม
ก็มีนะคะก็นั่งแท็กซี่มาส่งได้เลยนะคะ
กาแฟ
เพราะว่าบางบางคนที่มาทำยูทูบเบอร์เขาก็จะมาจากสนามบินแล้วก็
อ่าครับ นี่แหละครับผู้ชายขายน้ำนะครับเนี่ยน้ำอยู่ใกล้ๆผมนะครับ
แท็กซี่ก็จะมาส่งให้
มาเอาเลย
ปาดทอ
ไปดูแลให้ลุง
<laughs>
จากข่าวทุกท่านสบายใจได้นะครับ
ถ้าคนมาเยอะแล้วยายแถวจะมาหาส้มตำใหม่เนี่ย
ขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนลุงพล
ไม่ทราบค่ะต้องไปถามตัวเอง
กดไลค์ให้แล้วนะครับค่ะขอบพระคุณมากๆนะคะคุณซอขอบคุณมากค่ะ
เขาบอกว่ากินน้ำเยอะๆน่ะดีนะครับดีต่อสุขภาพนะครับกินเข้าไปเลยครับ
อยากรู้เหมือนกันค่ะเวลาเขาไลฟ์สดไปไปถามเขาหน่อยเด้อว่าเขาอยากจะมา
เดี๋ยวเราดูลุงสักพักเดี๋ยวไม่รู้
ช่วยๆกันจ้า
กินมากฉี่มากตูมตาม
เขาลำตอนไหนนะคะ
ไปเที่ยวกกอกวันที่สอง
อ๋อมันมันนี่ที่ฝาก
ตูมตามเขาลำตอนไหน
ค่ะคุณ
ชิดน้องสองคนช่องชื่อ
มาลี
น่าจะลำแล้วครับ
อะไรชิด
กดให้แล้วจ้าแอด
เห็นแต่งตัวไปแล้ว
ช่องชื่อบี อาร์ Channel
เตรียมตัวแล้วยังไม่มีเก
หล่อใครเนาะ
ครับ
ภาษาไทยนะครับรออยู่อำเภอนีอ
แวะไม่กดให้แล้วนะครับคุณตามครับขอบคุณมากนะ
ค่ะ
มีคนหล่อด้วยเหรอคะ
ครับ
เฮ้ยรอเฮ้ยรออ่างรออ่าง
น้องตุ้มตามทานข้าวยังคะยัง
เดี๋ยว
รอเรือ
นะครับ
ก็จะมีลำนะคะลำนะคะ
ป้า
เป็นวัก Channel
เดี๋ยวเราก็ดูนี่อีกสักพักเดี๋ยวมีลำก็จะพาไปดูลำแล้วก็จะกลับมาดู
ยังไม่ทราบค่ะคุณ งานว่า งานวางแผน
แม่ยามา
นี่ต่อนะคะ ตอนนี้เราก็ติดตามลุงไปก่อนเรื่อยๆค่ะ
ดูทั้งวัน มีลุงอยู่ไม่เบื่อนี่แหละค่ะประเด็น
ใช่ครับ บี อาร์ Channel
บอกลุงใส่หมวกหน่อย
น้องคิดถ้าเจอเลขล
ค่ะจะหมดแล้วครับ
<laughs>
อตเตอรี่สามแปด
จะภรรยา
แปดแปดเอาไว้ให้พี่ด้วย
ภรรยาสั่งอีกครับขอบคุณค่ะสั่งอีกนะคะสั่ง
สวัสดีค่ะ
ทำไมคอมเมนต์เงียบแล้วทำอะไรกันคะกำลังทำห้องน้ำให้กับพี่สาวดานะครับ
ที่มีช่องพี่อ๋อได้ ก็ได้หรือว่าจะ add ไลน์
ก็มีพี่ๆ
แล้วให้
มาก็ได้
ยูทูบเบอร์นะครับร่วมด้วยช่วยกันเนาะ
กดไลค์ให้แล้วค่ะป้าแค
นะครับ
คงไม่กล้า
ทค่ะ
ก็มีพี่อ๋อ
มาหรอ
สวัสดีค่ะ
พี่อ๋อน่ะ เป็นช่างนะครับเป็นช่างแกมีความสามารถเป็นทั้งช่างเชื่อมช่างปูนช่างไม้
ประมาณนั้นนะคะ มีคนเดียวรอลุงพล
สวัสดีค่ะ
ไม่เป็นไรนะครับผม
ประมาณ
ช่าง
บางคน
นั้น
กระเป๋านะครับ
กระเป๋าก็เป็นช่าง
ลุงที่ตอนเช้า
แกเย็บ
อ๋อยังไม่ถามจ้ะ
แกเย็บปักถักร้อย
รถ เอ็มจีอุ้ยทำไมหยาบคายอย่างนี้หน้าตาก็ดีนะโปรไฟล์
นะครับแฟน ของพี่อ๋อเนี่ยเก่งในเรื่องดี ไอวาย นะครับและพี่อ๋อก็
แต่คำพูดนี่หยาบมากค่ะหยาบ
แกเป็น สมชื่อนั่นแหละครับอ๋อ ดี ไอ วาย นะครับ
รีอา
ชื่อช่องยูทูบเบอร์แกก็ ดี ไอ วาย นะครับ ฝากด้วยนะครับใครยังไม่กดติดตามช่อง
บ้านพี่ดา
ตูมตามสตูดิโอกดให้ผมด้วยเด้อนะครับ
ชื่อนีออนจ้ารอนีออนนะครับผมหลอดไฟนะครับ
อย่างน้อยๆก็ ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับเนาะ
กดให้แล้วนะจ๊ะขอบคุณ
นะครับเป็นกำลังใจให้กับยูทูบเบอร์
สวัสดีค่ะอ้ายนรินรัตน์นะคะนิชาสบายดี
จะได้มีกำลังใจทำงานวันต่อวันนะครับ ใช่ลืม
ค่ะตอนนี้ทำงานไปด้วยอุ่นยายไปด้วยค่ะขอบคุณค่ะคุณนิชา
ลุงในบ้านก็มีงานทำเลยอยู่กับยูทูบเบอร์กระจอก
เอาไปชาร์จที่บ้านหรอ
คอค่ะ
สวัสดีค่ะ
หรือว่า
กูดกูดนะคะกูดกูดนะคะยายแค่ทำอาหารอะไรอร่อยที่สุดค่ะตอนอยู่ฮ่องกง
นะครับ อเมริกาเจ็ดโมง อ่ะหนึ่ง เจ็ดโมงเช้าหรือเจ็ดโมงแรงเจ็ดโมงแรงนี่คือหนึ่งทุ่มใช่ไหมครับ
ยายก็ อาหารไทยเนี่ยยายก็จะท
มา
โอ้ยอเมริกาเป็นยังไงบ้างครับ
ำต้มยำกุ้งนะคะต้มยำกุ้งยายจะชอบทำต้มยำกุ้งป่า
ผมอยากไปมากเลยนะครับต่างประเทศเนี่ยผมไม่มีโอกาสได้ไปสักทีนะครับ
นะคะ
ก็อยากเป็นที่คุณถาม
แต่พวก
ขอให้
นี่แหละค่ะ
อาหารเผ็ดอะไรเนี่ยยายไม่ถนัดยายก็จะต้มน้ำทอง
ผมได้ไปสักครั้งในชีวิตในประเทศอเมริกาเนี่ย
กล้าถามออกสื่อเนาะ
ต้มน้ำทองหมายถึง
สวัสดีนะครับ เอาง่ายๆผมไม่เคยไปต่างประเทศเลย
ต้มน้ำทองก็หมายถึงต้มน้ำแกงนะคะต้มน้ำแกงซุปต่างๆที่
ถ้า ประเทศแรกของผมผมก็อยากไปประเทศลาวนะครับ
คนจีนเขาทานกันนะคะก็จะขาดไม่ได้ทุกครัวเรือน
รอเขาเปิดประเทศก่อนนะครับ
ฝากกดไลค์กดติดตามกด
ก็จะมีการ
ไปเที่ยวประเทศ
ต้มน้ำแกง
แชร์ตุ๊กตา
ลาวนะครับ
นะคะต้ม
สาวสุพรรณ
เขาบอกว่า
น้ำแกง
ชาแนลด้วย
จะต้ม
สาวๆทาง
นะคะ
ประมาณสัก
ลาวสวยเด้
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สามสี่ชั่วโมงนะคะเราก็จะ
เขาบอกงามเด้อ